ครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ เราจะมาแนะนำสถานที่ว่าวันวันหนึ่งภารกิจที่ผมต้องทำนั้นมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเลยครับ การของโรงเรียนนะครับหลักๆก็หนึ่ง เราก็จะเปิดหนังสือ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนบ้านปะทานนะเป็นเครื่องแล้วก็เป็นเครื่องที่ ได้รับความอนุเคราะห์จากไทยทีวีสีช่องสามนะครับซึ่งผมได้ทำโครงการเสนอไปแล้วก็ได้ได้รับความอนุเคราะห์มาสามเครื่องนะครับเป็นเครื่องนะครับ นะครับบุคลากรทางการศึกษาหรือนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนนี้ได้รับความปลอดภัยอย่างแน่นอน นะครับ รอบทั่วไปของโรงเรียนบ้านประหันนะครับ จะประดับประดาไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์นะครับมีทั้งดอกไม้ประดับ แล้วก็มีไม้สวนและมีทั้งลองกองมีทั้งมังคุด ไอ้ต้นต้นไม้ต่างๆเดี๋ยวเราก็จะมาตกแต่งห้องน้ำอะไรให้มันดูสวยงามนะครับ